คุณเคยสงสัยไหมว่ารถสกูตเตอร์คันเดียวว่าจะเปลี่ยนประสบการณ์การขับขี่ในชีวิตประจำวันของคุณได้มากแค่ไหน ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ทั้งสปอร์ต ดุดันประหยัดและทันสมัยบอกเลยว่าคลิปนี้คุณไม่ควรพลาด เพราะวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับหนึ่งในสกูตเตอร์ที่กำลังถูกพูดถึงมากที่สุดในปีนี้ นั่นก็คือ New สองพันยี่สิบหก GPX Drone หนึ่งร้อยห้าสิบ สี Matte Black คันนี้ที่มาพร้อมดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีใหม่และความคุ้มค่าที่น่าจับตามองตั้งแต่แรกเห็น ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thai Auto Review Official แหล่งรวมรีวิวรถมอเตอร์ไซค์และรถยนต์ในประเทศไทยแบบเจาะลึก เข้าใจง่ายและตรงไปตรงมาและถ้าคุณเพิ่งเข้ามาชมช่องของเราเป็นครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆที่เรานำมาให้คุณก่อนใคร กลับมาที่ GPX Drone หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก กันต่อตั้งแต่แรกเห็นต้องบอกเลยว่าดีไซน์ของคันนี้ให้ความรู้สึกสปอร์ตและดุดันมาก ตัวรถมาในโทนสีดำด้าน Matte Black ที่ช่วยเพิ่มความพรีเมียมและความเข้ม เท่แบบมีสไตล์เส้นสายรอบคันออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยว คล้ายรถบิ๊กสกูตเตอร์ขนาดใหญ่ แต่ยังคงความคล่องตัวเหมาะทั้งการใช้งานในเมืองและการขับขี่ทางไกลเบาๆ ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์เฉียบให้แสงสว่างชัดเจนในเวลากลางคืน พร้อมไฟ ดี อาร์ แอล ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความสวยงาม ด้านข้างตัวรถออกแบบให้ดูมีมิติ เบาะนั่งทรงสปอร์ตนั่งสบายทั้งผู้ขับขี่และผู้ซ้อน ส่วนด้านหลังโดดเด่นด้วยไฟท้าย แอล อี ดี ที่ให้ความรู้สึกทันสมัยมองเห็นชัดในทุกสภาพแสง ในส่วนของเครื่องยนต์ GPX Drone หนึ่งร้อยห้าสิบ มาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ที่ให้สมดุลระหว่างพละกำลังและความประหยัด เหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน อัตราเร่งทำได้ดีออกตัวลื่นขี่ในเมืองไม่อืด และยังสามารถทำความเร็วได้อย่างมั่นใจบนถนนใหญ่ เสียงเครื่องยนต์นุ่มไม่ดังรบกวนเหมาะทั้งมือใหม่และคนที่ขี่สกูตเตอร์มานาน ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบเทเลสโคปิก ด้านหลังเป็นโช้คคู่ที่เซ็ตมาให้ซับแรงกระแทกได้ดี ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลมากขึ้น แม้ต้องเจอถนนขรุขระหรือหลุมบ่อ ระบบเบรกให้ความมั่นใจด้วยดิสเบรกหน้าและหลัง ควบคุมรถได้ง่ายปลอดภัยในทุกสถานการณ์ ภายในหรือบริเวณคอกพิทก็เป็นอีกจุดที่น่าสนใจ หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัล แสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็วระดับน้ำมันระยะทางและไฟเตือนต่างๆอ่านง่ายทั้งกลางวันและกลางคืน แฮนด์บังคับควบคุมออกแบบให้ใช้งานสะดวก ปุ่มต่างๆอยู่ในตำแหน่งที่กดง่ายไม่ต้องละสายตาจากถนนนาน พื้นที่เก็บของใต้เบาะถือว่าเพียงพอสำหรับหมวกกันน็อกหรือของใช้จำเป็นในชีวิตประจำวัน ตอบโจทย์การใช้งานจริงใครที่ต้องขี่ไปทำงานไปเรียน หรือขี่เที่ยวในวันหยุดรถคันนี้ถือว่าใช้งานได้หลากหลายมาก สิ่งที่ทำให้ GPX Drone หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก น่าสนใจอีกอย่างคือความคุ้มค่า เมื่อเทียบกับดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะที่ให้มาถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าคิดสำหรับคนที่กำลังมองหาสกูตเตอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ที่ดูแตกต่างไม่ซ้ำใครและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดยรวมแล้ว New สองพันยี่สิบหก GPX Drone หนึ่งร้อยห้าสิบ Matte Black เป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งเรื่องความสวยงาม ความแรงความประหยัดและความสะดวกสบายเหมาะสำหรับคนที่อยากได้สกูตเตอร์หน้าตาหล่อ เท่ดุดันและใช้งานได้จริงในทุกวัน ถ้าคุณกำลังตัดสินใจเลือกรถสักคัน รุ่นนี้ถือว่าไม่ควรมองข้ามเลย ถ้าคุณชอบรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Thai Auto Review Official เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานำรีวิวรถดีๆมาให้คุณอีกในคลิปต่อไปแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ